วัดคัลวอนอัมนะคะ วัดที่อยู่เกาะในเกาะกลางทะเลเนี่ยนะคะ เกาะนี้มีแต่วัดอย่างเดียว ไม่มีคนอาศัยอยู่ มีแต่วัด แล้วก็จะเข้าออกเป็นเวลา เวลาน้ำลดถึงจะเข้าออกได้ นี่เป็นลักษณะวัดนะคะ บันไดหินแบบโบราณนะคะ ตรงนั้นค่ะข้างบนเนี่ยตรงเป็นที่ที่อธิษฐานนะคะ ขึ้นอีกชั้นหนึ่ง สำหรับแขวนดอกบัว สำหรับที่อธิษฐานนะคะ ตรงนี้ บูชาธูปเทียนได้ ข้าวสารอาหารแห้ง อินกบชีไม่โดชักนะ เออยาดอนชีจึม